いただきます สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกินทิ้งกินขว้างนะครับ มี inbox ส่งเข้ามานะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมทำตัวข้าวหน้าเนื้อนะครับกิวด้งไปนะครับเขาบอกว่าคือเขาไม่กินเนื้อมีเมนูอื่นไหมที่ไม่ใช่เนื้อครับ มีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูกันนะครับ เพื่อนๆ เป็นข้าวหน้าหมูนะครับ เราเรียกว่าทานินด้งนะครับ วิธีการทำเป็นยังไงนี้ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ ไปเลย ในส่วนของวัตถุดิบในการทำตัวข้าวหน้าหมูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้แหละครับผมเราใช้เป็นตัวหมูสไลด์นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นตัวสันคอนะครับ แล้วเราก็คือมีไข่ไก่นะครับ หอมใหญ่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นผักชีนะครับ เพื่อนๆไม่มีผักชีสามารถใช้เป็นขึ้นช่ายได้นะครับ แล้วก็คือมีตัวสาหร่ายแต่งหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็คือในส่วนของซอสเนี่ยเราจะใช้ก็คือเป็นมิริน มีโชยุ แล้วก็คือมีตัวน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ตัวสำคัญเนี่ยก็คือตัวซุปดาชินะครับ เพลินผมหาไอ้ตัวที่มันเป็นดาชิสำเร็จรูปไม่ได้ครับ วันนี้ก็เลยต้องเอาตัวเนี้ยครับ ตัวซุปดาชิที่เราจะต้องไปต้มเนี่ยครับ อาจจะต้องเพิ่มเวลานิดนึงแต่รสชาติเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ แล้วในการทำอาหารที่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่นตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามันไม่ต้องซาวน้ำเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คือสามารถหุงได้เลยนะครับในการหุงข้าวญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆ มันจะมีอัตราส่วนที่สำคัญก็คืออัตราส่วนของข้าวต่อน้ำนะครับ ที่ผมเคยหุงมานะครับเพื่อนๆผมรู้สึกว่าอัตราส่วนของข้าวต่อน้ำที่ดีที่สุดก็คือ1 ต่อ 1 คือผมกินแล้วอะรู้สึกว่าผมโอเคกับสูตรนี้ไงแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีสูตรอื่นก็ตามแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่หุงมาหลายครั้งแล้วรู้สึกว่า1 ต่อ 1ดีที่สุดนะครับแต่ว่าน้ำที่ใช้เนี่ยขอให้เป็นน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้หุงข้าวญี่ปุ่นอร่อยนะครับก็คราวนี้ผมจะใช้ข้าวทั้งหมด500 กรัมนะครับผมแล้วก็คือน้ำทั้งหมด500 กรัมนะครับ
ตัวนี้เราซื้อแบบไอ้ที่แบบไม่ต้องซาวนะเพื่อนๆแต่มันมีบางอันที่มันต้องซาวราคาต่างกันไหม
ไม่ต้องซาวน้ำ ใช่ ก็ราคาก็คือต่างกันนิดนึง
ไอ้นี่น่าจะแพงกว่าประมาณในระดับหนึ่งประมาณเท่าไหร่
คืออำนวยความสะดวกให้เรา
อ่า ต้องเป๊ะไหมเนี่ย
ควรจะโอเคข้าว500กรัม นะครับ น้ำ500กรัมนะครับเพื่อนๆน้ำใช้น้ำเย็น
อันนี้นะฮะสูตรก็คือสูตรมันคืออย่างนี้นะเพื่อนๆต้องน้ำเย็นๆนะถึงจะอร่อย
น้ำเย็นถึงจะอร่อยนะครับก็ขอแถอีกทีนึง500กรัม
มันต่างยังไงอะน้ำเย็นกับน้ำไม่เย็นอะ
เขาบอกว่าน้ำเย็นมันจะหุงอร่อยกว่าข้าวญี่ปุ่นอันนี้คือเป็นทริคที่เราดูมา
แล้วพี่เคยลองเอาน้ำเย็นกับน้ำอุ่นหุงเทียบกันปะ
ไม่เคยอะสิแต่รู้สึกว่าหุงน้ำเย็นแล้วมันอร่อยจริงๆอย่างที่เขาบอกนะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูข้าวเหลือเดี๋ยวลองเทสให้ก็ได้ อยากรู้ว่าเย็นกับไม่เย็นต่างกันยังไง
โอเค เกินนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆ
เท่าไหร่
โอเค 507โอเคจากนั้นนะครับเพื่อนๆเอาข้าวตัวเนี้ยไปพักไว้ในหม้อเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันอุ้มน้ำนะครับที่เราแช่เขาไว้ก่อนนะครับ1ชั่วโมงก่อนที่เราจะหุงนะครับเพื่อนๆ
507
เดี๋ยวเอาข้าวนะครับทิ้งไว้ในหม้อโดยที่เรายังไม่หุงนะครับเพื่อนๆ1ชั่วโมงครับแล้วเราค่อยเข้ามากดหุงกันตอนนี้เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับเพื่อนๆไปเลย ในระหว่างที่เรารอตัว ข้าวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำซุปก่อนนะครับน้ำซุปตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวที่เราจะใส่ไปในการที่จะทำตัวหมูนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมไม่มีซุปดาชิสำเร็จรูปนะครับตัวนี้เราต้องทำการต้มนะครับตัวนี้เขาบอกว่าอัตราส่วนก็คือน้ำ600 ml นะครับต่อผงซุปปลา1ถุงนะครับแล้วก็คือทำในการต้มลงไปนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆน้ำ600 ml แต่ในสูตรที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้แค่ประมาณ100นะครับต่อ1ที่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าไอ้ผงเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด600 ml โอเคครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆมาทำการต้มน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆน้ำ600 ml นะครับที่เราชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค
คล้ายๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่อย่างนี้เลย
ไอ ชาต้มชา
คล้ายๆต้มชาเลยแต่เป็นผงซุปปลา
ที่ไม่เอาออก
ไม่ต้องเอาออกใส่ไปอย่างนี้เลยแล้วก็เปิดไฟ ต้มไปจนกระทั่งเดือดนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็คือถึงจะเอาไอ้ตัวผงซุปปลาเนี่ยมาใช้ได้นะครับตอนนี้รอมันเดือดก่อน1ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ข้าวที่เราแช่ไว้นะครับอิ่มน้ำพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับเพื่อนๆทำการหุงเลยนะครับกดหุงเลย
อันนี้หุงกี่นาทีครับ
ก็น่าจะประมาณ 30-40 นาทีครับก็คือดูที่ควันที่มันออกจากตรงนี้ครับก็คือแสดงว่าใช้ได้ละ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวน้ำซุปที่เราต้มไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆไป
ได้ยังครับ
อันนี้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆสีออกแล้วเห็นไหม
น้ำซุปดาชิ
เนี่ยจะเป็นซุปปลา โอเค ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ปิดไฟนะครับ ปุ๊บ เอาผงซุปปลาออก ครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราใช้ทั้งหมด100 ml นะครับในการที่จะทำซอสนะครับ
เหมือนมันน้อยลงนะพี่
ใช่เพราะว่ามันมีเจอความร้อนไปไง แต่เราใส่ไปทั้งหมดอะ600ไง
เหลือ100 เดียว
ใช่เดี๋ยวดูซิว่าได้ไหม
ใช่ ได้พอดีเลยได้ยังเหลืออีกเยอะ โอเค
นี่นะครับเพื่อนๆน้ำซุปดาชิ100 ml นะครับเดี๋ยวต้องไปผสมโชยุกับมิรินแล้วก็น้ำตาลทรายครับผม ในส่วนของซอสนะครับเพื่อนๆก็คือน้ำซุปดาชิที่เราต้มไปแล้วนะครับ100 ml นะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆใช้น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
นี่ทำเป็นซอส
ซอสสำหรับทำตัวข้าวหน้าหมูนะครับ
คือเอาไปทาหมูตอนสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ใช่เอาไปต้มครับเอาไปต้ม
อ๋อ
แล้วนี่นะครับเพื่อนๆมิรินนะครับ มิริน1ช้อนโต๊ะ
เอาวางไว้ตรงนู้นเลย
แล้วเพื่อนๆก็คือคนให้เข้ากันก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนใส่โชยุนะคนให้น้ำตาลแล้วก็คือมิรินเนี่ยครับผมมันเข้ากันกับดาชินะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆใส่โชยุไปทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใช้นี้ โอเค เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนผสมของตัวซอสเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเขาให้ใส่ตัว สาเกด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเผอิญผมอ่ะไม่มีและที่สำคัญก็คือว่าผมไม่ค่อยชอบแอลกอฮอล์ด้วยไงก็เลยคิดว่าเราไม่ใส่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ ก็คือใช้แค่นี้พอ คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆซอสสำหรับข้าวหน้าหมูนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปหั่นผักแล้วก็หั่นหมูกันนะครับเดี๋ยวพักซอสไว้ก่อนนะครับผม ในส่วนของผักนะครับเพื่อนๆมีแค่หัวหอมแล้วก็ตัวผักชีนะครับหรือใช้ขึ้นช่ายก็ได้นะหัวหอมนะครับวันนี้ผมทำสำหรับ1ที่นะหัวหอมใช้แค่1/4ก็พอของหัว1/4พอนะครับเพื่อนๆ หั่นประมาณ 2-3 มิล ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ตัวผักชีนะครับเพื่อนๆใช้ประมาณสัก 2-3 ต้นก็พอตัวนี้มันใช้ในการโรยหน้านะครับหั่นประมาณ 2-3 เซนนะครับเพื่อนๆอันนี้ตัดรากออกไปแล้วนะ แต่ถ้าใครชอบเยอะหน่อยก็คือใส่มากหน่อยได้นะครับ ในส่วนของหมูนะเพื่อนๆ
นี่เลือกหมูมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ต
หมูมาจากถูกต้อง
เป็นหมูสไลด์สัน
หมูอนามัยสันคอสไลด์อนามัย
ออกเป็นสันคอเลือกหมูที่เป็นหมูสันคอนะ
ถูกต้อง อย่างที่บอกไปว่าเราใช้แค่100
สันคอสไลด์
กรัมนะครับเพื่อนๆ สำหรับ1ที่นะครับ โอเค
หั่นแบบไหน
หั่นพอดีคำก็คือไม่ต้องใหญ่มาก ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับเพื่อนๆก็คือไข่นะครับเราใช้2ฟองนะ โอเค เพื่อนๆดูนิดนึงนะว่าถ้ามันมีเลือดหรือมีอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาออกนะครับ ถ้ามันมีเลือดหรือว่ามีอะไรเนี่ยเอาออกนะ มีเลือดหรือมีเปลือกเอาออก โอเคไข่นะครับเพื่อนๆตี ให้มันพอแตก ไม่ต้องให้มันเละมาก ไม่ต้องให้มันเข้ากันมากประมาณนี้ ไม่ต้องตีเหมือนไข่เจียวนะ ตีประมาณนี้พอ โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำการผัดไอตัวข้าวหน้าหมูกันนะครับผมไปเลยครับเพื่อนๆ ดังแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนข้าวสุกหรือยัง โอ้ นี่ ง่ายน่าทานไหม ก็เดี๋ยวเวลาทำนะครับเพื่อนๆแบ่ง4ส่วนก่อนตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
สวย
แล้วก็คลุก
ทำทำไม
ทำเพื่อว่าให้ข้าวเนี่ยมันซุยเท่ากันไงครับเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นอย่างเงี้ยข้างล่างเนี่ยมันอาจจะมีการสุกมากเกินไปไอเนี่ยข้าวมันจะฟูซุย สวยน่ารับประทาน
ซุยคืออะไร
ซุยไงลูกซุยอะครับซุย
คืออะไร
ซุยก็คือซุย
เชื่อมจิตเหมือนกัน
ครับข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเราไปผัดหมูเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวก็คือเอามาราดข้าวกินพร้อมกันเลยไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยววิธีการทำตัวข้าวหน้าหมูนะครับเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันลงไป นิดนึงไม่ต้องเยอะมากยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเอาหมูลงไปก่อนเลยนะครับ ก็คลี่หมูออกนะครับเพื่อนๆให้ทั่ว
ทำไมเราทำแบบไม่ต้องเปิดไฟอะครับแล้วใส่
ก็คือถ้าสมมุติเราเปิดไฟแล้วคลี่อย่างเงี้ยหมูมันก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับนึกออกไหมตอนนี้หมูมันก็คือจะยังไม่มีความร้อนมันก็ยังไม่สุกก็คือเป็นการจัดเรียงตัวของหมูเนี่ยให้มันโดนความร้อนให้มันทั่วๆกันก่อน ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆก็เปิดไฟกลางนะครับ โอเค
ทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอให้มันสุกด้านใดให้มันสุกด้านหนึ่งก่อนครับ เนี่ยพอได้ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆเอาตัวหัวหอมใส่นะครับ หัวหอมคลี่หัวหอมเหมือนกันนะครับ ผัดให้มัน ชุ่มกับตัวน้ำมัน ผัดไปจนหอมเนี่ยมันใสนะครับเพื่อนๆ
Be sure to keep the ground in sight.
มีคนอยากดูนะครับว่าเราทำอะไรกัน
ตัวตึง
หอมใส่เลยนะครับเพื่อนๆคราวนี้เพื่อนๆใส่ตัวซอสที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลงไปใส่หมดเลยนะครับ
ซอสดาชิ
ซุปดาชิอันนี้เป็นซอสหมู โอเคเพื่อนๆก็คือต้มไปจนกว่าจะเดือด นี่นะครับเพื่อนๆก็คือพอน้ำซุปเนี่ยมันเริ่มเดือดแล้วเนี่ยครับเดือดอย่างนี้แล้วนะ เพื่อนๆต้มต่อไปอีกประมาณ1นาทีนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไข่ลงไปกันโอเคครับต้มไป1นาทีครับเพื่อนๆนับไปเลย ครบ1นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเอาไข่ลงไป ใส่ประมาณสัก2/3ก่อนนะ
ทำไมไม่ใส่ให้หมดเลยครับ
คือกะว่าให้มัน
อ๋อผมรู้แล้วนึกภาพออกแล้วที่ไปที่แบบกินเนี้ยในร้านอาหารมันจะมี texture ที่ต่างกัน
ใช่มันจะมีความแบบใช่
เลเวลของไข่อะมีความสุกต่างกัน
ถูกต้องประมาณนี้เลย
เข้าใจละ มันก็เลยทำเป็นส
2 part
องครั้งเพื่อให้ texture ของไข่อะ สุกมากหน่อยอยู่ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสุกแบบ
ใช่แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะครับเพื่อนๆ
ธรรมดา อ๋อ โอเค กินเลยได้ไหม
เกือบได้แล้วแป๊บหนึ่ง พอไข่เริ่มสุกแล้วเนี่ยข้าวเริ่มสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปเลยนะครับ
อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆให้มันดูน่ากินอะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
เห็นไหมจะมีไข่ที่มันมีอยู่สอง texture ใน เดียวกัน
จะมีข้างบนเนี่ยเราก็คือ
แข็งสุดก็เริ่มจากหมู
ใช่
แล้วก็ลองลงมา
ก็เป็นไข่อันที่ตอนแรก
หอมก่อน หอมเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มเป็นไข่ step หนึ่งไข่ step สองอันนี้ความคิดเขาดีนะพูดถึง
ใช่ ใช่ก็คือจะมีความหลากหลายในการกิน
เชฟนี่ก็
โอเคคราวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยความสุกประมาณนี้พอละได้แล้วปิดไฟ แล้วก็คือ
ตรงไหนฮะตรงกลาง
ตักเสิร์ฟครับเพื่อนๆ
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
โรย ญี่ปุ่น สุดท้ายนะครับโรยพริกญี่ปุ่นนิดนึง อิเตกิมัส
ร้อน
ร้อน
Fly so high, I'm hypnotized.
ดูจากจานนะครับเพื่อนๆว่าอร่อยหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยเนาะอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะครับอร่อยหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยกันนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.